ครับพามาชม น้องบัวบานลูกสาวแม่ปุ้มปุ้ยนะครับ ตั้งท้องครั้งแรกนะครับพอดีมา เติมน้ำให้เขามาเปลี่ยนถ่ายน้ำก็พามาชมครับ น้องบัวบานเนี่ยลูกสาวแม่ปุ้มปุ้ยเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับอนาคต นะครับมี ครบทุกอย่างนะครับ กับความใหญ่ความหนาเนี่ยนะครับสมกับเป็นทายาทแม่ปุ้มปุ้ยจริงๆกำลังมาเลยครับ นะครับกำลังเริ่มมาแล้วนะครับแต่พอดีผมอยู่ที่ ข้างนอกคอกถ่ายไม่ถนัดนะครับพอดีว่า กำลังรอระหว่างรอให้น้ำเต็มอ่างเต็มถังนะครับก็เลยถ่ายให้ชม นะครับลูกสาวแม่ปุ้มปุ้ยน้องบัวบานเนี่ยครับหนาอ่างใหญ่มาก นะครับที่แรกเนี่ย คิดว่านะครับ จะเทียบแม่ไม่ได้นะครับแต่คิดพอผ่านไปนะครับยังไม่ตั้งท้องยังไม่ถึง6 เดือนเลยเพิ่ง3 เดือนเองนะครับเนี่ยความหนาความอ่างเริ่มมาแล้ว แข้งขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นโลโก้ของแม่ปุ้มปุ้ยเลย นะครับแล้วก็ความหนาของลำตัวกระดานเขาใหญ่มากนะครับ เมื่อสักครู่ก็เห็นแล้ว นะครับกระดานเขาใหญ่มากหน้ายาวอัตลักษณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับชัดแน่นอนนะครับชัดเจนเลยกระดานเขาก็ใหญ่นะครับเนี่ยนี่คือควายสาว นะครับควายสาว เขาสวยมากหน้าผากกว้าง หน้าผากกว้างจมูกสันจมูกยาวมาก นะครับ วิธีดูควายสังเกตง่ายๆครับควายที่ แม่ควายที่จะมีความใหญ่โตเนี่ยโครงสร้างใหญ่โตเนี่ยเราดูง่ายๆนะครับสิ่งที่จะบ่งบอกได้เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับมักจะเห็นชัดก็คือว่า ส่วนหนึ่งที่สามารถคาดเดาได้คือความยาวของ สันจมูกความยาวของหน้าเขาเนี่ยนะครับความยาวของหน้าเขา ควายที่มีหน้าที่ยาวแล้วก็กะโหลกกว้างเนี่ยนะครับจะเป็นควายที่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นควายที่มีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ ซึ่งน้องบัวบานก็มีสัญลักษณ์นี้บ่งบอกถึง ความน่าจะเป็นในอนาคตได้เหมือนกันนะครับ นะฮะก็ดูกันเพลินๆครับดูแล้วเนี่ย ไม่น่าพลาดกับความหนาความอ่างเริ่มมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็คือเขากินเก่งมากนะครับก็พยายาม หาอาหารเสริมมาเสริมเช่นกากมันอะไรอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปรับสภาพกระเพาะของเขาอยู่ก็ยังให้กินมากไม่ได้นะครับก็ให้กินวันละ มื้อละนะครับมื้อละ4 กิโล 3-4 กิโลประมาณนี้ครับ 3-4 กิโล นะครับกากมันเดี๋ยวถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่กระเพาะเขาเนี่ยเคยชินกับกากมันแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะให้กินเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เสริมด้วยแร่ธาตุวิตามินต่างๆนะครับก็ รับรองว่าน่าจะมาดีแน่นอนนะครับส่วนท่านใดที่กังวลนะครับถ้า เห็นผมทำแบบนี้แล้วกังวลกลัวว่าเอ๊ะกากมันมันจะดีเหรอนะครับมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าก็ทำให้ถูกวิธีนะครับทำให้ถูกหลักทำให้ถูกวิธีรับรองว่ามีประโยชน์และ มีประโยชน์แล้วก็ช่วยทุนนะครับเรื่องต้นทุนค่าอาหารได้มากนะครับ ตอนนี้ก็พาไปชมเฉย นะหลายๆท่านก็ตอนนี้คณานะครับผมก็ข้างข้างนี่ก็เป็นแม่ไหมทอง แม่ไหมทองเหล่าไทยแท้นะครับแม่ไหมทองอันนี้เป็น เหล่ากำลุงกำนันโป๊ตนะครับตัวเมียแล้วก็ให้คณานะครับคณาเป็นลูกนินมังกรนะครับ เป็นลูกนินมังกรก็ สองสายเนี่ยก็จะใกล้ชิดกันมากนะครับอันนี้เหล่าลุงกำนันโป๊ตอันนั้นเหล่าลุงติ๊กนะครับแต่เป็นลูกเป็นผลผลิตจากคอกพี่เอกบ้านสวนนะครับซึ่งผมไปแบ่งจากพี่เอกบ้านสวนมา ตั้งแต่ตอนอายุได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ประมาณ 3-4 วันนี่แหละผมก็ไปจับจองเลยนะครับพอเห็นเหตุการณ์เขาตั้งแต่เด็ก ก็จับจองเลย นะครับก็มีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้คณาก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงร่างแล้วครับเริ่มจะแปลงร่างแล้วจากควายขี้เหร่นะครับตอนนี้ก็เริ่มดูหล่อขึ้นเยอะเลยกระดานเขาแข้งขาเนี่ยมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้ว นะครับตัวนี้ ตอนที่ผมไปขอแบ่งมาช่วงนั้นเป็นช่วงที่ควายยังราคาสูงอยู่นะครับก็ได้มาในราคาที่ 200,000 บาทนะครับตอนนี้ นะครับเนี่ยดูความหล่อของเขาแข้งขาเขาเนี่ยนะครับนิสัยดี นะครับควายตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้โหสวยมากจะมีอยู่อย่างเดียวที่ด้อยนิดนึงก็คืออ่องคอนะครับอัตลักษณ์ตรงอ่องคอที่อาจจะมีน้อยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรแต่ก็ยังมีอยู่แต่ถึงแม้จะน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราไปพัฒนา วันข้างหน้าอีกทีหนึ่งรุ่นต่อๆไปอีกทีหนึ่งหาตัวที่ มีอ่องดีๆเนี่ยอ่องชัดๆเนี่ยมาพัฒนาพวกอัตลักษณ์ชัดๆมาพัฒนาเพิ่มเติมตอนนี้เอาโครงสร้างก่อน เอายีนคุณสมบัติเด่นของเขาก่อน นะครับก็พามาดูเนี่ยครับคณาตอนนี้พอดีเขานอนอยู่ ให้ผสมนี่การผมจับให้ผสมกับน้องไหมทองเนี่ยครั้งแรกนะครับก็ให้คณาก็จะรอดูผลงานคณานะครับที่จริงแล้วยังไม่เหมาะที่จะผสมคณาเนี่ย อายุประมาณ2ปี6เดือนนะครับ2ปี6เดือนแต่ว่าฟันน้ำนมยังไม่หลุดนะครับยังอยู่ครบสมบูรณ์ดีฟันยังอยู่ครบครับฟันน้ำนม ไม่มีสึกไม่มีก่อนไม่มีหลุดเลยนะครับ เนี่ยฮะให้อยู่กับน้องไหมทอง คือ เยาวชนทั้งนั้นครับก็คือวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นทั้งคู่เลยก็ลองดูที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยากจะเห็นผลงานเขาเฉยๆเพราะว่ารุ่นแรกๆเนี่ยมักจะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยควายรุ่นแรกๆเนี่ยมักจะให้ผลงานที่ยังไม่แน่นอน นะครับต่อให้เขาจะให้ผลงานดียังไงเนี่ยจริงแล้วเขาอาจจะให้ผลงานดีก็ได้นะครับแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีความบกพร่องจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ในเรื่องของยีนนะครับก็ต้องให้โอกาสเขาในรุ่นต่อๆไปอย่างน้อยๆสัก3รุ่นนะครับถ้า3รุ่นแล้วยังไม่ดีไม่มีคุณภาพเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพัฒนายากละ นะครับแต่อันนี้ก็คือเราต้องลองดูก่อนอันนี้คือผมอยากจะเห็นว่าศักยภาพของเขาเนี่ยถ้าผสมแต่ตอนอายุน้อยๆเนี่ยผลงานเขาจะดีแค่ไหนอยากจะรู้เหลือเกิน นะครับเป็นตัวชี้วัดได้เช่นกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นตัวตัดสินเขานะครับต้องรอให้เขาสมบูรณ์เต็มที่ก่อนทั้งโครงสร้างนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์พันธุ์เต็มที่นะครับนั่นแหละถึงจะเรียกว่า ชี้วัดได้ว่าเขาดีไม่ดีนะครับตอนนี้ก็เล็มฟางอยู่ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ผมถ่ายเนี่ยก็เป็นช่วงเย็นละผมก็ให้กากมันนะครับกากมันหมักยีสต์ไปรอบหนึ่งละนะครับหลังจากเมื่อเช้านี้แม่ให้ไปรอบหนึ่งตอนเย็นเนี่ยผมก็ให้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็เนี่ยครับ นะฮะ นะครับช่วงนี้สถานการณ์ควายเริ่มดีขึ้นครับดีขึ้นมากนะครับผมเคย พูดและให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจหลายๆท่านว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ราคาควายเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงฤดูอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันลงเยอะนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับหนี้ครัวเรือนนะครับปัญหาเศรษฐกิจหลักที่มันมีมันคล้ายๆกับช่วงยุคฟองสบู่แตกเลยนะครับใกล้เคียงเลยแต่ว่ามันไม่หนักขนาดนั้นนะครับก็จะเปรียบให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยปัจจัยหนึ่งก็คือ เรื่องของปัญหาสภาพทางเศรษฐกิจ <coughs> ขออภัยครับ ฉะนั้นก็จะอยากบอกพ่อแม่พี่น้องว่าก็ให้ใจเย็นแล้วก็อดทนรออีกนิดนึงนะครับคณาลุกพอดีเลยนะครับ ถือกล้องสูงนิดนึงนะครับโอ้นี่ขนาดถือกล้องสูงคณาก็เริ่มสูงเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้วครับ ครับเนี่ยก็ให้คุม เหมือนจะมีร่องรอยของการผสมอยู่นะครับเพราะว่าบั้นท้ายของแม่ไหมทองเนี่ยเขามีรอยถลอกนะครับ คณาเนี่ยคือเราผมไม่ได้อยู่จับสัตว์นะครับผมมาแค่อาทิตย์ละวันหรือ2วันเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับวันหยุดเนี่ยจะมากหรือน้อยแค่ไหนฉะนั้นก็เลย ต้องอาศัย พ่อพันธุ์เนี่ยให้คุมทั้งตลอดเวลา24ชั่วโมงเนี่ยพอดีคอกผสมเนี่ยนะครับที่พ่อยกเยกเขาใช้งานอยู่เนี่ยพ่อยกเยกเขายึดละ นะครับคอกผสมผมมีคอกเดียวนะครับก็คือความกว้างเนี่ยกว้างมากนะครับเกือบ พูดยังไงดีเกือบงานนะครับพูดไงดีใหญ่นะฮะใหญ่เกือบงานเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงหรอกนะครับ พื้นที่ผสมให้กว้างเข้าไว้เพราะว่ากันอุบัติเหตุจากการเหยียบกระแทกกันหรือเหยียบกันเวลาที่บางทีอาจจะมีลูกติดแม่พันธุ์เข้าไปผสมแล้วฝากคือเราจะให้อยู่กันเนี่ยยาวเลยนะครับ ตลอดทั้งวันทั้งคืนเป็นสัปดาห์เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะติดจนกว่าจะอัลตราซาวด์ติดนะครับก็บางตัวก็อยู่กันเป็นเดือนเลยก็มีบางตัวก็อยู่กันหลายเดือนก็มีครับ นะฮะก็ให้มาชม นี่แม่บัวบาน แม่บัวบานนี่มีหลายท่านเนี่ย สนใจนะครับสนใจมาจีบอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่เสนอแต่ยังไม่ได้บอกราคามาถ้าเสนอราคามาถูกใจเนี่ยก็อาจจะแบ่งกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยคือควายเนี่ยทุกตัวเนี่ยนะครับก็ พร้อมที่จะแบ่งทุกตัวนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ราคาตกต่ำเนี่ยราคาควายถูกเนี่ย ผมก็ยังขายในราคาที่เหมาะสมนะครับในราคาพ่อแม่พันธุ์คุณภาพนะครับ แต่บางช่วงบางตอนที่มาชมเนี่ยอาจจะเห็นควายผมไม่สมบูรณ์เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องอาหารเรื่องหญ้าไม่เพียงพอแต่ตอนนี้แก้ปัญหาได้ละควายก็เริ่มกลับมามีเนื้อมีหนังนิดเล็กน้อยเล็กน้อยยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย นะครับ ก็อาศัยคือในเมื่อหญ้าเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ก็อาศัยแค่หญ้าที่เรามีในพื้นที่นะครับก็ไม่ไปเช่าเพิ่มนะครับมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะ ก็พึ่งพากากมันหมักนะครับตอนนี้ได้ตัวช่วยใหม่ที่ทำให้ผมเลี้ยงง่ายและเลี้ยงสบายขึ้นต้นทุนก็แสนที่จะถูกนะครับกากมันหมักเนี่ยถูกมาก นะครับ เนี่ยก็พามาดูแล้วก็ถ้าทำอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ มีการบริหารจัดการอย่าง เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้ ฟาร์มของเราเนี่ย ทำง่ายครับ การเลี้ยงควายนี่มันทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็สุขสบายนะครับ สะดวกสบายไม่เหนื่อยมากนะครับ ก็ไม่ต้องไปตัดหญ้าเรื่อยๆนะครับ ก็อาศัยกากมันหมักกับฟางนี่แหละแต่ต้องให้กินคู่กับฟาง ถ้าใครใช้กากมันหมักเนี่ยทุกท่านเนี่ยจะต้องเตรียมฟางไว้ให้เยอะๆเลยสต็อกฟางไว้ให้เยอะนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ ประหยัดแล้วก็จัดการง่ายนะครับ ไม่เหนื่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็ตัวเองมากขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้จะอยู่อุ้ย น้ำล้นละคุยมากเกินไปแต่ขออนุญาตปิดน้ำก่อนนะครับ มาเปิดน้ำให้แม่บัวบาน น้ำล้นละพอดีน้ำก็สกปรกแล้วก็ต้องเปลี่ยน เนี่ยครับพ่อแม่น้องก็พามาดู เนี่ยน้ำต้องสะอาดต้องคอยเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าผมกลับมาผมดูแลทุกอย่างเลย นะครับ ก็ช่วยลดภาระให้กับพ่อแม่ด้วยนะครับ เนี่ย น้องบัวบานเนี่ยให้ดูอีกทีนึงหนามากหนา ทั้งที่เป็นสาวน้อยอยู่นะครับ สาววัยรุ่นอยู่นะครับ แต่พอผสมอันนี้คือ รอบแรกเนี่ยที่เขาตั้งท้องเนี่ย เขาผสมกับพ่อยกเยกนะครับ จับคู่พ่อยกเยกตรงโน้นพ่อยกเยกนอนอยู่ นะครับ วันนี้ก็มี พ่อพี่น้องเนี่ยเอาควายมาฝากดูหน้าเขาดูหน้าของแม่บัวบานเหมือนแม่เลย เหมือนแม่มากแต่หน้าสวยกว่าแม่นะหน้าสวยกว่าแม่ ติอย่างเดียวคือกะโหลกเขาเนี่ยยังไม่ใหญ่เท่าแม่เท่านั้นเองกะโหลกแม่เขาจะใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ ด้วยความที่อายุยังไม่เทียบกันไม่ได้เนาะยังเป็นสาวอยู่ นะครับ ก็ให้ดู เนี่ยครับโอ้โหหน้าสวยมากผมชอบมากครับ ปุ้มปุ้ยเป็นควายที่ผมรักที่สุดนะครับ เป็นควายที่ใจดีนิสัยดี มีความสมบูรณ์แบบในสำหรับผมนะ มีความสมบูรณ์แบบมากเลยในสำหรับผม ในตลอดชีวิตของผมเนี่ยน้อยตัวมากที่จะเจอควายที่ถูกใจ นะครับ ถูกใจถูกใจจริงๆ และเป็นบุญวาสนาจริงที่ได้ครอบครองแม่ปุ้มปุ้ย แต่ด้วยความที่ บุญวาสนาเราเนี่ยได้ครอบครองเขาสั้นไปหน่อยนะครับ ก็มีเหตุที่ทำต้องให้สูญเสียเขาไป นะครับ สูญเสียไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีลูกเขาอยู่เนี่ยดูคะนา ก็เริ่มโตนะครับ เริ่มคือเหล่าเนี่ยครับเหล่าลุงเพชรเนี่ยเหล่าลุงติ๊กเนี่ย นะครับ พ่อของคนาเองเนี่ยเขาโตช้ามาก แต่เขาใหญ่อยู่แล้วนะพ่อของคนาเนี่ยเขาโตช้า เขาจะไปพุ่งอีกทีนึงเนี่ยนะครับ ก็คือตอนที่ประมาณ4ปีเนี่ยพ่อคนาเนี่ยโตสูงระหงเลยนะครับ4ปีนี่สูงเป็นแบบก้าวกระโดดเลย ช่วงแรกๆเนี่ยจะยังไม่โตสูงนะครับยังไปเรื่อยๆประคองแบบยืดระยะไปเรื่อยๆเหมือนควายทั่วๆไป แต่พอผ่านไปถึง4ปีเนี่ย4ปีขึ้นไปเนี่ยเขาพุ่งแบบว่าก้าวกระโดดเลย นะครับเนี่ยดูให้ดูคนา นี่แม่ไหมทองนี่ก็คือสาวน้อยอายุเพิ่งจะ2ปีกว่าๆ2ปีหน่อยๆ2ปี2เดือนประมาณเนี้ย 2 ปี 2 เดือนประมาณนี้ครับน้องไหมทองอายุยังน้อยอยู่นะครับแต่ดูตัวโตแต่ตัวไม่สูงมากหรอกครับตอนนี้เพราะควายยังเป็นสาวอยู่ควายเนี่ยเขาจะดีดความสูงอีกทีนึงเนี่ยไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวเมียมักจะดีดความสูงเนี่ยเมื่อตอนนี้เขาตั้งท้องได้6 เดือนมันจะมีฮอร์โมนบางตัวนะครับฮอร์โมนบางอย่างนะครับซึ่งก็มีหลายตัวซึ่งมันจะไปกระตุ้นนะครับ ให้เขาเตรียมพร้อมสำหรับการรับน้ำหนักที่จะเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นเขาจะต้องดีดตัวให้สูงเร็วขึ้นมีสารอาหารอะไรก็รีบไปส่งไปที่กระดูกแล้วก็ กล้ามเนื้อต่างๆที่เตรียมพร้อมที่จะเป็นแม่ควายนะครับฉะนั้นร่างกายจะต้องพร้อมจะต้องทำให้ใหญ่โตเร็วด้วยเร็วที่สุดนะมันจะมีฮอร์โมนไปกระตุ้นอยู่ นะครับตัวผู้ก็เช่นกันตัวผู้จะช้ากว่าตัวเมียก็คือจะไปเรื่อยๆนะครับฮอร์โมนเขาจะไปเรื่อยๆ ตัวไหนที่แบบว่าถูกกระตุ้นด้วยตัวเมียบ่อยๆได้อยู่กับตัวเมียบ่อยๆเหมือนคณาเนี่ยครับผมให้มาอยู่กับตัวเมียบ่อยๆเนี่ยก็เพื่อกระตุ้นนะครับให้เขาเนี่ย มีการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้นนะครับ เช่นกันนะครับเพราะตัวผู้เนี่ยถ้าปล่อยให้ตามธรรมชาติไม่มีการให้อยู่กับกระตุ้นด้วย สังคมนะครับให้ดมให้สัมผัสตัวเมียเนี่ย การเจริญเติบโตเขาจะช้า นะครับก่อนหน้านี้คณาอยู่ตัวเดียวโดดๆเลยในคอกนะครับตอนนี้ผมจับ แม่ไหมทองเนี่ยมาผสมด้วยนะครับก็จะเป็นการ ช่วยกระตุ้นของ กระตุ้นนะครับทั้งคู่เลยทั้งตัวผู้ตัวเมีย นะครับในเรื่องการเจริญเติบโตนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะต้องโตเร็วมาก นะครับ นะดูให้ชมนี่ครับน้องไหมทองกับน้องคณา นะครับก็มีรอยถลอกอยู่ที่สันนะครับสันสะโพกด้านข้างนะครับส่วนสะโพกด้านข้างวันนี้ผมมาสังเกตดูความเปลี่ยนแปลงก็มีรอยถลอกก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการ ขึ้นผสมกันบ้างแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่รู้จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีการผสมกันละ นะครับ เนี่ยเพราะว่าถ้าตัวผู้ขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะถลอกนะครับตรงสะโพกด้านข้างกับด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะตรงเนี้ยตรงสะโพกหางโคนหางเนี่ยโคนหางด้านบนที่แหลมๆเนี่ยครับ ก็คือว่าอกตัวผู้เนี่ยเขาไปถูบ่อยๆขึ้นบ่อยถูบ่อยบางทีขาไปสะกิดโดนบ้างอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเราก็สามารถสังเกตได้อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาช่วงกลางคืนช่วงที่เราไม่อยู่ไม่เห็นเนี่ยนะครับมันมีการ ทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ ที่เหลือคอกตรงส่วนนี้นะครับผมไม่ได้เทปูนนอกนั้นเทปูนหมดนะครับคอกส่วนนี้ไม่ได้เทปูนเพราะว่า มันยัง ขาดเรื่องงบประมาณนะครับก็เลย ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนซึ่งถือว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นแอ่งอยู่เป็นแอ่งตรงที่เขาไปขับถ่ายตรงนี้ครับ ตรงอื่นก็แห้งอยู่นะครับแห้งอยู่ส่วนอื่นก็แห้งอยู่ นะครับนี่ก็เช่นกันนี่คอกเขาแคบไปหน่อยนี่ที่จริงแล้วผมทำคอกตรงนี้เอาไว้สำหรับแยกแม่พันธุ์ที่จะมาฝากผสม นะครับกับพ่อยกเยกนะครับแต่พอดีว่า คอกมันเต็มเร็วมากครับคอกเต็มเร็วมากนะครับตรงนั้นก็ว่างอยู่นะครับตรงช่วงกลางก็ว่างอยู่คอกที่เป็นปูนเนี่ยมันเต็มเร็วมากนะครับเขาจะเอาไว้ตัวที่มีลูกนะครับที่มีลูกติดแล้วก็ให้อยู่บนคอกปูนนะครับที่ผสมตัวไหนที่ผสมแล้วนะครับผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะให้อยู่คอกปูน ตรงนี้ก็จะเป็นคอกดินนะครับ ตรงฝั่งนู้นก็ยังว่างเปล่าเดี๋ยวมีเวลาจะไปแบ่งไปเป็นคอกผสมคอกที่2อีก นะครับก็จะแบ่งเป็นคอกใหญ่ฝั่งนู้นยาวเลยนะครับก็จะเป็นคอกยาว นะครับก็ค่อยทำไปครับพ่อแม่น้องครับ นะครับตอนนี้ราคาควายก็ดีขึ้นแล้วผมไปสำรวจมาอยู่ นะครับทั้งที่ตลาดแล้วก็ ถามหลายๆท่านนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับคาดว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยน่าจะกลับมาดีมากอีกครั้งหนึ่ง นะครับอาจจะไม่ถึงดีเหมือนคราวก่อนแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเองพ่อแม่น้องครับไม่ต้องกังวล นะครับ หลายท่านกังวลนะครับก็ชิงขายไปเยอะเลยนะครับหลายท่านก็เพราะว่าเหนื่อยด้วยแหละเข้าใจนะครับบางท่านนี่เหนื่อยนะครับเลี้ยงแล้วมันเหนื่อย นะครับก็มันต้องคอยตัดหญ้าตลอดต้องคอยดูแลเยอะนะครับฉะนั้นผมถึงบอกว่านะครับถ้าท่านใดมีต้นทุนเนี่ยก็หาเครื่องทุ่นแรงมาช่วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากจะตัดหญ้าบ่อยๆนะครับจะทำไงให้ควายเราอ้วนสมบูรณ์เหมือนกับเราให้หญ้าให้ได้รับสารอาหารแร่ธาตุอะไรต่างๆ เหมือนกับให้หญ้าหรือเผลอๆดีกว่าก็ต้องคิดค้นหรือว่าหาวิธีการเลี้ยงที่มัน เป็นรูปแบบใหม่เหมือนของผมเนี่ยนะครับก็ หา ตัวช่วยเข้ามาช่วยนะครับเพราะผมมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับมีพื้นที่ปลูกหญ้าน้อยจะไปหาพื้นที่ตามสาธารณะเขาก็ฉีดยากันบ่อยมันก็เสี่ยงก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงตัดสินใจหาวิธีจนสุดท้ายมาลงตัวตรงที่กากมันหมักซึ่งไม่ต้องตัดหญ้าทุกวันนะครับ ก็คือ ต้นทุนก็ถูกมากนะครับก็คือคำนวณได้เลยว่าคือ วันละ3 บาทต่อตัวเองนะครับต้นทุนที่ผมให้กับควาย3 บาทต่อตัวนะครับ อันนี้นะครับถ้าท่านใดอยากจะรู้ว่าคำนวณยังไงเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปและแนะนำว่าท่านเอ๊ะมันจะถูกเกินไปหรือเปล่าจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลย แต่ละพื้นที่ในกากมันราคามันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้เขาไปขับถ่ายอยู่ นะครับแถวๆที่ผมอยู่ในโชคดีอยู่ในพื้นที่ที่มีโรงมันที่เขาขาย กากมันล้างถูกมาก แต่ละที่เนี่ยเขาจะขายเป็นตันถูกไหมครับพ่อพี่น้องขายเป็นตันนะไม่ว่าภาคไหนก็จะขายเป็นตันตันละ500 600อะไรเงี้ยกากมันหรือเปลือกมันล้างก็แล้วแต่แต่ของผมเนี่ยนะครับ ไปเจออยู่โรงมันโรงหนึ่งนะครับชื่อว่า ผม โรงมันธนวัฒน์ บริษัทธนวัฒน์หรือเปล่าไม่แน่ใจ จำไม่แม่นเดี๋ยววันหลังผมถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลแล้วมาบอกอีกทีหนึ่งตัวดีผมกลัวบอกผิดนะครับที่จริงไม่ได้กักไม่ได้อะไรหรอกผมจำไม่ได้ครับเพราะพี่น้อง ที่โรงมันที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยนะครับก็ไม่ใกล้ถ้ามากเท่าไหร่ก็ห่างไป50 กิโล ก็ถือว่าใกล้ที่สุดละ ก็ขายเป็นแบบ เหมาครับพ่อแม่พี่น้องแต่บางช่วงก็ขายเป็นตันเหมือนกันแต่ตันละ50 บาทเองพ่อแม่พี่น้องตันละ50 บาทกับตันละ500มันต่างกันนะ แล้วบางช่วงเนี่ยเขาเป็นมีโปรโมชั่นขายเหมานะครับก็หมายความว่าขายเหมานี่ก็คือ เอารถพ่วงไปลากเอาเลยพ่วงหนึ่งเนี่ย จะ 2 คันหรือคันเดียวก็แล้วแต่รถพ่วงรถใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่คิดพ่วงละ 1,000 บาทเหมาไปเลย1 ครั้ง เนี่ยมันถูกมากพอมาหารมาคำนวณดู ต้นทุนเนี่ยมันถูกมากเหลือเกินครับเพราะว่า พ่วงหนึ่งเนี่ยมันจุได้มากกว่า15 ตันนะอย่างน้อยๆนะแบบเบาๆเลยนะถ้าอัดเต็มที่ก็น่าจะถึง20กว่าตันนะ เนี่ยครับรถ10 ล้อพ่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยอาจารย์ก็คือมาบอกข้อมูลแล้วก็ สาระดีๆกับพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศในช่วงที่ดูแลควายตอนนี้ ช่วงเย็นมากแล้วแม่ก็จะให้ฟางเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่ให้กินกากมันนะครับก็ให้กินฟางเป็นขั้นตอนสุดท้าย เราจะเลี้ยงแบบคล้ายๆกับขุนเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับขุนเนี่ยเขาก็จะไม่ให้กินหญ้าสดนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณภาพเนื้อเนี่ยนะครับไม่เป็นที่ต้องการของตลาดก็คือมันจะไม่มีไขมันแทรกนะครับแต่ถ้ากินอาหารข้นสลับกับฟางเนี่ยนะครับสองอย่างเนี่ยมันจะมีกากมันแทรกเป็นกาก ไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่กากมันแทรกขออภัยครับลิ้นพันกันมันจะมีเนื้อนะครับแล้วก็ไขมันแทรกนะครับเป็นตะข่ายเลยเป็นลายๆเลยฉะนั้น เนี่ยเนื้อแบบนี้คนนิยมนะครับไปรับประทานนะครับพวกปิ้งย่างพวกอะไรเนี่ยแต่ถ้าเป็นเนื้อแดงเลยเนี่ยถ้าไปปิ้งย่างเนี่ยคนไม่ค่อยนิยมนะครับก็จะทำให้ คนนิยมเลี้ยงแบบนี้นะครับถ้าเป็นการขุนนะ ฉะนั้นเราก็มาปรับนะครับแต่เราจะเลี้ยงแบบขุนเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องดูว่าเราเลี้ยงลักษณะของ พัฒนาพ่อแม่พันธุ์นะครับฉะนั้น ควายเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ้วนมากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าควายเราอ้วนมากเราก็ลดปริมาณอาหารลงนะครับก็เน้นอาหารที่เป็นกากใยเช่นฟางพวกอะไรเงี้ย ในพื้นที่บางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกับผมคือเรื่องหญ้านะครับ ก็สามารถทำได้นะครับวิธีนี้วิธีเดียวกับผมเนี่ยนะครับให้ดูหน้าคะนา กับน้องบัวบานคะนาก็เริ่มหล่อแล้วเขาก็เริ่มใหญ่นะครับใหญ่มากเลยตอนนี้ นะครับเขาก็เปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับรูปร่างรูปทรงเขาก็เริ่มมาละเริ่มเป็นหนุ่มชัดเจนนะครับตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มชัดเจน รอดูว่าเมื่อไหร่เขาฟันหักเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเยอะกว่านี้ไหมนะครับตอนนี้ฟันยังไม่หักยังเป็นฟันน้ำนมครบอยู่หางยาวมาก ไม่มีตำหนินะครับนมนี่สี่เต้าสวยนะครับไม่ใช่นมสามเต้าหรือนมชิดนมห่างอะไรเงี้ยไม่มีขนาดนมสวยผมคัดมาผมดูตำหนิละเอียดมาก นะครับควายแต่ละตัวฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยากได้พันธุกรรมที่สุดยอดแค่ไหนแต่เราต้นทุนไม่สูงเนี่ยจะไปซื้อเป็นหลักล้านขึ้นเนี่ยผมไม่ไหวฉะนั้นผมต้องไปหาคัดควายที่คุณภาพนะครับที่เขามียีนเหมือนกันนะครับเอามาส่งต่อพันธุกรรมใน คอกของเรามาพัฒนาของเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่าโครงสร้างที่โดดเด่นเหมือนกับหลายๆท่านนะครับอันนี้เราก็แค่เอามาพัฒนานะพามาชมนี่คือหลักการของผมนะครับทำตามต้นทุนที่เรามีนะครับตอนนี้เราก็ นะครับประคองเลี้ยงแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับ ค่อยๆพัฒนารูปแบบการเลี้ยงด้วยพัฒนาควายด้วยนะครับก็จะทำให้เราเลี้ยงแบบสบายมากขึ้นนะครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องก็เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าครับช่วงนี้ก็ ผมคงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันหน้าจะพามาชมอีกครับนะครับสวัสดีครับ